ช่องยำยำคลิปสวัสดีครับ ผมน้าเม้ง พงศ์สันติ แอดมินช่องยำยำคลิป ก็ได้เวลาตอบคำถามตอบคอมเมนต์นะครับป สี่ ป ห้า ป หก ขณะนี้เวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีนะครับ วันนี้น้าเม้งจะมาตอบคำถามจากชั่วโมง อ่าอันสุดท้ายนะครับ ข้างล่างสุด ค่อยๆไต่ขึ้นไปด้านบนสุด ซึ่งด้านบนสุดก็คืออันใหม่ล่าสุดเนาะ ส่วนอันล่างจะเป็นอันที่เก่าที่สุด อันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาก็จะไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะขอปรับภาพให้เป็นสีมืดๆหน่อย ว่าน้าเม้งก็เริ่มแสบตาแล้วเนี่ยมืดๆ จะได้อ่านสะดวกหน่อยเนาะ อ่าว่าแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ แง่ไม่มี ไม่มีหนึ่ง ไม่มีหนึ่งคืออะไร ไม่เข้าใจความหมายเนาะ คนนี้บอกต้องจด ต้องจดไหมคะตอบด้วย คือตรงนี้ไอ้เรื่องว่าจดไม่จดนี่ต้องต้องถามคุณครูที่โรงเรียนของแต่ละคนนะ เพราะว่า อ่า ถึง ถึงในในในคลิปในคลิปวิทยาศาสตร์จะบอกว่าจด แต่ว่าถ้าคุณครูบอกไม่ต้องจดเราก็ไม่ต้องจด ดังนั้นให้เราถามคุณครูที่โรงเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะ บางบางโรงเรียนก็ให้จด บางโรงเรียนก็ไม่ให้จด สิบหก นี่คืออะไรเนาะ Morning สวัสดีนะครับ มีใบงานไหมคะ ไม่รู้ค่ะ ครูก็ไม่ได้ให้มา อ่า นี่นะครับ ต้องถามคุณครูที่โรงเรียนเนาะ สวัสดีเบล สวัสดีครับ อ่า สรุปคำว่าสวัสดีเบลอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้า หวัดดีเบลหรือสวัสดีเบลในความหมายของ ช่องยำยำคลิป น้าเม้งจะมองน้าเม้งจะมองว่า เป็นคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในการถามนู่นถามนี่ ใครเขียนหวัดดีเบลมาก็จะตีความไปว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะครับ หนึ่ง น่าจะน่าจะมาจากเม้นหนึ่งเนาะ อันนี้อะไร กดแล้วดี กดแล้วก็จะข้ามไปตอนจบเลยเนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดชั่วโมงที่ผ่านมา สวัสดีนะครับ สอง สองนี่คืออาจจะไม่สอนเนาะ ดีการเรียน มันแปลว่าอะไรครับ มันก็แปลว่า มันก็แปลว่าอะไรครับ อ้าว งงไปหมด ผ่านเนาะ ชอบมากเลยค่ะ ดีใจที่ชอบนะครับ ดีมาก ไม่ต้องเรียน ก็แสดงว่าชอบเรียนทางออนไลน์เนาะ ชอบปกคลิป อ่า อี อี อ่า ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ปกคลิปภาษาไทยก็จะเป็นทันจิโร่เนาะ คนที่เข้ามาเรียนบ่อยๆก็จะรู้ว่า อ๋อ เนี่ย พื้นเขียวทันจิโร่นั่นคือภาษาไทยนะครับ ทั้งป สี่ ป ห้า ป หก ก็จะเป็น พื้นแบบเดียวกันหมดเลย จะเป็นธีมเดียวกันหมดเลยนะครับ อย่างป สี่ พื้นดำๆแล้วก็มีกียูก็จะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ป สี่ ป ห้า ป หก อ่ะต่อไปเลย วันนี้มีใบงาน ไหมคะ น่าจะเขียนว่ามีใบงานไหมคะนะ ไหมต้องเขียนแบบนี้นะคะ เออ ไอตรงตอนสะกดคำนี่น้าเม้งไม่แน่ใจว่าว่าเด็กๆพิมพ์เอาหรือว่าพูดเอาเนาะ เพราะบางทีพูดเอา แล้วบางที คอมพิวเตอร์มันก็จะ มันก็จะพิมพ์มาให้ผิดเนาะ ก็อยากให้ตรวจสอบความผิดสักนิดนึง ขนม ป๊อกกะแลต อันนี้คืออะไร น่าจะ น่าจะเกี่ยวกับการเรียนหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้น้าเม้งไม่รู้เนาะ เพราะว่าน้าเม้งก็ไม่ได้เข้าไปเรียน ใช่ ไม่ต้อง ใช่ ไม่ต้องเขียนแถมเรียนสนุกด้วย วิทยาศาสตร์ไม่ต้องเขียนแถมเรียนสนุกด้วย เป็นแรกครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับ มาแย้ว มาแย้ว อ่ะ ขอบคุณมากครับ คนนี้บอกอุลตร้าแมนแปลงร่างนะครับ ก็ห้าห้าห้า โอเค เขียนมาหยอกกันสนุกสนุกได้นะครับ ไปอันไหนต่อ อันนี้ไม่หวัดดีเบล เบลคือใคร ดีพวก ลองไปแปลดู ใช้ปราณอัศนีได้กี่กระบวนท่าล่ะ มาเล่นเกมกัน ผมจะรายงานนาย ยาวเลยเนาะ อ่ะ ผ่าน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  นอกเรื่องไปเยอะเลย B R U H คืออะไร แปลว่าอะไร ขอผ่านนะครับ ไม่แปลเนาะ อันนี้น้าเม้งไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร ดีเบล อ่ะ สวัสดีนะครับ เนี่ย ก็เขียน เขียนดีเมลมาก็ ก็เขียนดีเบลกลับก็แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีดราม่านะครับ ดีมากค่ะ สนุก ด้วยสง ตามตารางอะไรนะ สนุกด้วยสงตามตารางเรียนเป๊ะเลยค่ะ โอเค น้าเม้งพยายามจะแปลให้มันตรงนะ ดีมากค่ะ สนุกด้วย สงตาม อ๋อ ตรงตามตารางเรียนเป๊ะเลยค่ะ เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ตรงตามตารางเรียนเนี่ย วิชาที่เขาเรียนอ่ะ มันจะตรงตามตารางเรียนอะไรของเขาเนี่ยแหละเนาะ ก็เอายินดีด้วยนะครับ ต่อไป ทำไมครูเป้หายไปไหนเนี่ย ใช่ ครูเป้หายไปนานแล้วค่ะ ก็ครูเขาไม่ว่างนะครับ คนนี้บอกว่าครูยังไม่ว่าง ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ คำดีๆ ใช่ ครูเขาไม่ว่าง ใช่ ครูเป้หายนะครับ อันนี้น้าเม้งไม่รู้จักนะว่าครูเป้คือใครเนาะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเรียนกับเขานะครับ ก็ดีนะครับที่เด็กๆก็คิดถึงคุณครูเนาะ แสดงว่าคุณครูคนนี้อาจจะสอนสนุกเนาะ ครูเป้เนี่ยเนาะ ต่อไปยำยำคลิปดีมากครับอ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก อาจจะเป็นหน้าใหม่เนาะเพิ่งเคยเห็นชื่อตรงนี้นะครับ ห้าห้าห้าบวกนะครับวิชาสุขศึกษาเนาะ ปราณ อัน นี รูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดน่าจะพิมพ์ผิดเนาะน่าจะเป็นว่าปราณอัศนีใช่ไหม ปราณอัศนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดนะครับ นี่ก็บอกว่าดีนะครับต่อไป สวัสดีค่ะ ดีครับมานี่นะครับเข้ามาทักทายแบบนี้นะครับทักทายเป็นเพื่อนกันเนาะ ทักทายกันเป็นเพื่อนกันใครจะชวนเล่นเกมก็เชิญตามสบายนะ วันนี้ไม่หวัดดีเบลฮ่าฮ่าฮ่าผ่านนะครับหวัดดีเบลก็ความหมายคือสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับสำหรับช่องเรานะ ไม่ยางมีใบงานน่าจะเขียนว่าไม่อยากมีใบงานเนาะ ผ่านต่อไป จบบนใน อาร์ โอ วี คืออะไรครับ มันมีจบบนกับจบล่างครับ เป็นการฟาร์มของฝั่งศัตรู มันเป็นหน้าที่แท้งไปดูว่าศัตรูเริ่มฟาร์มล่างหรือบน ถ้า ฟาร์มล่าง ต้องบอกว่าจบบน ถ้าเริ่มฟาร์มบน ต้องจบล่าง เพื่อให้เพื่อนระวังตัว ตัวป่าอะไร ตัวป่าฝั่งศัตรู แต่ไม่ค่อยมีคนใช้สูตรนี้หรอก นะครับอะไรประมาณนั้นก็เป็นการบอกสูตรเกมกันไปเนาะว่าจบล่างจบบนคืออะไรตรงนี้ น้าเม้งก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเกมแล้วนะครับ อันนี้ภาษาอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ยังไม่ค่อยคุ้นกับโปรไฟล์นี้เท่าไหร่เนาะ ขี้เกียจเรียนนะครับวันนี้ก็บอกใช่ <laughs> ไม่เรียนแล้วก็จะทำการบ้านยังไงได้ยังไงเนาะก็ เรียนซะนะจะได้ทำการบ้านได้ หนึ่งนะครับ ชื่อโปรไฟล์ก็ดูสิ ก็ไม่เป็นไรก็เข้ามาก็ทักทายกันเนาะ เออโหอันนี้ยาวอะไรเนี่ยวัดดีเบลนะครับ แล้วก็มี เนี่ยมันเป็นโรคติดต่อใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ครับมันเป็นความบ้าของผมครับ โรคร้ายแรงที่สุดโควิดยังต้องหนีก็หัวเราะกันนะครับ ระวังด้วยนะครับวิธีเอาตัวรอดห้ามเล่นมือถือครับคุณจะได้ปลอดภัยอ่ะอันนี้ตรงนี้ขอผ่านเลยนะครับมันจะยาวไป จบบน อาร์ วี คืออะไรอันนี้ก็เมื่อกี้เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ไม่ใช่คลิปเมื่อกี้เดี๋ยวคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้ว ฉันผู้แอบแม่ไปเรียนคณิตศาสตร์ แล้วอ้างว่า มันไม่เต็มชั่วโมง เลยเลิกสิบโมงมี่ ที่แท้จริงแล้วฉันไม่ได้เรียนคณิต ก็คือแอบแม่ไปเรียนแต่จริงๆไม่ได้เรียนอะไรประมาณนั้นนะคนนี้ก็บอกเหมือนกันเลย เออเหมือนกันนะคะ โทษที ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะผ่านเลยเนาะ ไปที่ เราผู้ซึ่งไม่รู้ว่าบันทึกอะไร ก็น่าจะเป็นบันทึกในวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าอาจจะมีใบงานให้บันทึกอะไรหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้ไปถามคุณครูนะครับ เรื่องใบงานเรื่อง เขาให้ทำอะไรให้ให้ตอบอะไรนะครับ ไปถามคุณครูเอา อยากได้ไลค์ อะไรคืออะไร อยากได้ไลค์ แล้วก็มีคนไลค์มาเก้าคนก็ขอบคุณครับอ๋อก็อยากได้กดไลค์เนาะ ต่อไป ที่มาเรียนเพราะหน้าปกอิโนสุเกะน่ารักจังขอบคุณมากนะนี่ ปกสุขศึกษาสีส้มๆก็จะเป็นอิโนสุเกะนะครับ กำลังมัมๆอยู่เลยนะ ต่อไป อะไรเนี่ย ติ่งเน็ตเน็ตคืออะไร ติ่งติ่งเน็ตเน็ต ต่อไป ติ่งเน็ตเน็ต อะติ่งเน็ตเน็ตคืออะไรไม่เข้าใจนะครับ ติ่งเน็ตเน็ตเน็ตอะไรยังไม่เข้าใจผ่านเลยเนาะ ระ ระนี่คืออะไรก็ไม่เข้าใจนะ น่าเบื่อใครเบื่อ ไลท์ไลท์เม้นหน่อย ไลท์จริงๆไลท์ต้องสะกด สไลด์ลอลิงคอควายกรันเนาะคำว่าไลท์ไลท์ ตัวเนี้ยรูป รูปมือยกยกมือเนี่ยเขาเรียกไลท์ไลท์ ถ้าไลท์ไลท์ทอทหารกรันมันจะเป็นไลท์แสงสว่างเนาะ อ่ะต่อไปเลยสวัสดีเบลสวัสดีครับสวัสดีเบลสวัสดีครับ หนูเรียนแล้วมีใบงาน เอาไว้ส่งครูแล้วค่ะไม่ต้องใช้ทีวีเลยเย่ หนูเรียนแล้วมีงานเอาไว้ส่งครูแล้วค่ะไม่ต้องใช้ทีวีเลย ไว้ส่ง ความหมายคืออะไรความหมายคือ หนูมีเรียนหนูมีรู้หนูมีหนูเรียนแล้วมีงานเอาไว้ส่งครูแล้วค่ะ เออเออเออไม่เป็นไรครับถ้าถ้ามีก็ดีนะครับถ้ามันถ้ามันเป็นข้อดีก็ก็ดีแล้วเนาะ ผมดูช่องเอ้ยผมนี่ดูแต่ของช่องนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย และขอให้โควิดผ่านไปเร็วอ่าดีมากเลยครับ ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะดีมากนะ เอ็กซ์ ดี บวกหนึ่ง เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี คืออะไรนี่น้าเม้งยังไม่รู้เลยเนาะเดี๋ยวค่อยไปหาความหมายว่า เอ็กซ์ ดี คืออะไรเนาะ ต่อไปนะครับเศษส่วนที่แท้คืออะไร มีคนตอบว่าคือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เศษส่วนที่แท้คืออะไรเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนอ่ะก็ก็ถูกต้องตามที่คอมเมนต์นี้ว่าเนาะ มีเศษน้อยกว่าส่วนนะครับเศษส่วน จุดๆๆอันนี้ผ่านนะครับ ตัวนี้อะไร ต้องดูทุกวันนะครับแล้วค่อยไปพักอ่าอันนี้ครับเขียนมาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็มีรูป มีรูปมีรูปมีรูปรูปรูปอย่างนี้มา ปกคลิปทำให้อยากเรียนเลยทันจิโร่อ่าแสดงว่าเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาก็คือ ถ้าเป็นคนอื่นที่เข้ามาตั้งนานแล้วเขาก็จะเห็นปก ตรงนี้มา สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้คนนี้อาจจะเพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะ ต่อไปจังหวัดอะไรไปไม่ถึงคะเลยครับเนี่ยแอดมินก็กำลังจะบอกน้าเม้งก็กำลังจะบอกเนาะจังหวัดเลย ว่าไปยังไงก็ไปไม่ถึงเลยทุกทีเนาะอ่าผ่านเลย คนนี้มาคำภาษาอันนี้แล้วไม่รู้ภาษาอะไรเนาะ ไม่รู้ภาษาอะไร ไม่รู้คนไทยด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าถ้าไม่ใช่คนไทยจะเข้ามาทำไมเพราะว่าเพราะว่า มาเรียนป .ห้า ภาษาไทยแต่ แต่เขียนภาษาอะไรของเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจเนาะผ่านไปแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ทางช่องเนาะไม่เป็นไรผ่านไป ต่อไปสื่อโฆษณาที่ฉันชอบ Free Fire X One Punch Man อะไรไม่ใช้แล้วไม่ใช่แล้วเนาะ ใช่สิ อะไรก็กล่าวโอ้ไม่เข้าใจนะครับผ่านนะครับพูดเกี่ยวเรื่องเกมเนาะ ใครด่าช่องน้าเม้ง ที่รู้ๆไม่ใช่ผมแน่ <laughs> ก็ ก็อย่าด่ากันเลยเนาะ จริงๆมันมีมันมีอยู่นะครับเมื่อก็จะบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มี มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าช่องน้าเม้งอยู่สองคนนะครับอยู่ในระงับ ระงับเพื่อตรวจสอบมีอยู่สองคน มาด่าช่องเราเสียหายหายก็แต่ไม่อยากจะเปิดเพื่อเพื่อจะให้รู้ว่าเป็นใครเนาะน้าเม้งก็ปกป้องเขาอยู่ ถ้าเกิด สองคนนี้ ที่เข้ามา มาด่ามาว่าช่องเราเสียหายหายก็ นะ อ่าน้าเม้งจะบอกว่าน้าเม้งกด ยังไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักจะไปกดรายงานนะครับ เรายังไม่อยากบล็อกสองคนนั้นนะครับ เพราะถ้าบล็อกเขาจะเข้ามาเข้า ถ้าบล็อกนี่เขาจะเข้ามาดูช่องเราไม่ได้เลยเผื่ออนาคตเขาอาจจะเข้ามาดูช่องเราหรืออาจจะแบบปรับปรุงนิสัย ปรับปรุงนิสัยเขาได้นะครับ ถ้าเขายังปรับปรุงนิสัยเขาได้ก็เราก็ยินดีต้อนต้อนรับเนาะ ดังนั้นก็อย่าเขียนคำด่าคำหยาบคำไม่สุภาพนะครับอย่าเขียนมาเพราะช่อง YouTube มันจะตรวจจับคำคำหยาบคายได้แล้วมันก็จะไปอยู่ในตรงนี้เลยนะครับระงับเพื่อตรวจสอบเนี่ยมืดๆตรงนี้มองเห็นไหมนะครับดังนั้นสองคนนั้นถ้าเกิด ได้ฟังน้าเม้งนะครับ ก็อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ เราแค่เราจะแค่กดรายงานได้เฉยนะครับเรายังไม่ล็อกไม่บล็อกเนาะ อ่ะต่อไปเลย หนูดูทุกวันเลยอ่ะขอบคุณมากนะครับ อ่าอันนี้ก็กดไปตรงนี้ไปตอนจบนะครับ สวัสดีเบลสวัสดีครับหนึ่งนะครับ ใครอยากรู้ว่าเบลคือใครตามมาอันนี้เขียนล่อมายาวๆอย่างนี้ ไม่ขอเข้าไปอ่านนะอาจจะเสียเวลา เข้าใจมากเลยค่ะวิทยาศาสตร์นะครับ ว้าว สุขศึกษานะครับ วันนี้ เบลไม่มาเหรอเขียนเบลก็เขียนผิดวันนี้เบสไม่มาเหรอ ก็ไม่เป็นไรครับมาไม่มาก็หวัดดีเบลก็อย่างที่บอกถ้าเข้ามาในช่องเรา ความหมายของหวัดดีเบลในช่องเราให้ถือว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับ โอเคตามนี้เนาะ ดูสดแล้ว เอ๊ะแต่ช่องเราไม่ช่องเราไม่ใช่คลิปสดนะ แต่เขาอาจจะไปดูสดแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่ไม่เข้าใจเนาะ ชอบวิชานี้มากเลยค่ะโหวิชาคณิตศาสตร์ชอบวิชาคณิตศาสตร์แล้วครับ เก่งเก่งมากเก่งมาก เม้นหนึ่งทับสามนะครับ หนึ่งส่วนสามนะครับประวัติศาสตร์ เม้นห้าครับ การงานอาชีพนะครับ แล้วก็อ๋ออ๋อ มีเครื่องหมายตัวนี้แล้วก็บอกว่าทำได้มะ นะครับอันนี้ก็บอกว่าไม่ได้อันนี้ก็บอกได้มะอันนี้ผ่านเลยเนาะไม่ไม่ไม่มีอะไรเนาะ ดีใจที่จังหวัดระยองมีศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้จะย่ำแย่ก็ตาม อ๋อครับแสดงว่าอาจจะ อาจจะอยู่ที่ ระยองนะครับอ่าคนนี้อาจจะอยู่ที่ระยอง ก็ดีครับมีอะไรก็มาบอกกันก็ได้นะมาบอกกันในคลิปเราก็ได้ ตรงนี้อะไรนะพระเจ้าตาก ติดไม่ย่อท้อ พระเจ้าตากติดไม่ย่อท้อ เขียนผิดหรือเปล่าเขียนพระเจ้าตากสินหรือเปล่า อันนี้อันนี้น้าเม้งไม่แน่ใจนะว่าว่าว่าเขียน สะกดถูกมาหรือเปล่านะครับ ด้วงจานแจและกายหงิดติดไม่ย่อท้ออันนี้ไม่ก็ไม่เข้าใจเนาะ ตัวนี้อะไรอีกติดตามด้วยนะ เราก็ติดตามนาย ขอบคุณ ไม่เป็นไรอ่ะก็คือมาหาเพื่อนทางนี้ได้นะครับใครอยากจะฝากช่องอะไรก็เขียนคำสุภาพมานะครับก็ ก็รับเป็นเพื่อนรับเป็นอะไรติดตามกันก็ตามสบายเลยเนาะขอให้เป็นคำสุภาพนะครับ ดู DLTV ของพี่ตลอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับก็อย่าง อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเด็กป สี่ ป ห้า ป หก มาเรียน เข้ามาในช่องของยำยำคลิปก็ให้เรียกน้าเม้งได้เลยเนาะเพราะน้าก็อายุ อาอายุมาก ระดับหนึ่งละนะครับ ก็ลูกสาวนะก็เรียนอยู่ป ห้า นะครับ ดังนั้นเรียก เรียกน้าเม้งนะครับ บางทีเรียกพี่มันก็ดูจักจี้ยังไงไม่รู้เนาะ เรียกเรียกน้าดีกว่าเนาะ เรียกน้าเม้งนะครับ อ่ะต่อไปเลย ยำยำคลิป โอสา มา โอสาหามาให้ดู อ๋อครับ ก็เราก็ เราก็ไปเอาคลิปจาก DLTV มาเนี่ยแหละ แล้วก็มาใส่ในช่อง แล้วก็มาใส่ชื่อ ใส่ ใส่รูปภาพสวยๆ ก็คือภาพดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ แล้วก็มาตอบคำถามมาพูดคุยกับเด็กๆที่เข้ามาเรียนเนาะ ก็หามาให้ดูนะครับ ป สี่ ป ห้า ป หก มากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อย <laughs> ต่อไปเพิ่งมาดูครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ เข้ามาดูวิชาประวัติศาสตร์เนาะ Nice ขอบคุณมากนะครับ ต่อไปมันเล่นสดอยู่นี่เอามาได้ไงฮะ มันเล่นสดอยู่นี้ อ๋อ คือ เขาเด็กๆคงจะไม่เข้าใจเนาะว่า DLTV ที่เขาฉายที่เขาที่ที่เด็กๆเข้าไปดูในอย่างอันเนี้ยป หก ศิลปะใช่ไหม ก็มองว่าอ่ะทำไม คลิปศิลปะ DLTV เขาก็ฉายแล้วทำไมช่องของเราถึงจะฉาย ได้พร้อมกันใช่ไหมดูสดอยู่นี่เอามาได้ไงความหมายคือ ไปเอามาได้ไงเขาก็สด แล้วของเราก็สดจริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆคือ ทาง DLTV เขามีคลิปสอนอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็เผยแพร่ในแต่ละเวลาในแต่ละเวลาในแต่ละเวลา อ่าคราวนี้ น้าเม้งเห็นน้าเม้งก็ไปเอาคลิปของ DLTV มา แล้วก็มาใส่ในช่องเรา แล้วก็มาเผยแพร่ พร้อมๆกัน ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆได้ดูดูคลิปสอนพวกนี้มันเป็นคลิปที่เขาบันทึกเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รายการถ่ายทอดสดนะ เด็กๆจะได้เข้าใจเนาะ สรุปอีกทีว่าทั้งคลิป DLTV ที่ที่เด็กๆได้ดูนะครับ แล้วก็คลิปที่อยู่ใน ในของยำยำคลิปนะครับ เป็นคลิปที่เขาอัดเอาไว้แล้วนะครับ เขาบันทึกเอาไว้แล้ว แล้วก็มาเผยแพร่นะครับ ไม่ใช่รายการสดเนาะ ต่อไป จงตอบคำถามนี้สามยกกำลังสามได้เท่าไหร่ อ๋ออันนี้ น้าเม้งก็ไม่ไม่เก่งเลขนะไหนดูคำตอบหน่อยสิ ไปลงไปยาวเลยนะเอาเอาเอาไม่ยาวไม่ยาวแปดสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ถูกไม่ถูกน้าเม้งไม่ไม่รู้เนาะต้องไปต้องไปหาคำเฉลยเอานะ ต่อไปสวัสดีเบลสวัสดีครับ ผมมาโคโตะทันจิโร่นะครับเฮ้ย คนนี้มาโคโตะทันจิโร่แล้ว แต่ว่าคลิปเราไม่ใช่ทันจิโร่นะ อ่ะไม่เป็นไรเขาเขาอาจจะชอบทันจิโร่เนาะ อันนี้มีลูก สามคนเนาะ ก็สวัสดีนะครับ สุดยอดนะสุดยอดอาจจะเป็นวิชาของทางนี้เขานะก็ขอบคุณแทน DLTV ด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ ข้อความเนี่ย น้าเม้งอ่านละ มันไม่ มันไม่ได้ใจความอะไรเลยนะ อ่านแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรดังนั้นขอผ่านเลยเนาะ ครูเป้ไปไหนอันนี้ก็มา คำเดิมเมื่อกี้เลยนะครูเป้ไปไหนผ่านเลยคณิตวันที่สิบสี่ มกราหกสี่ไม่มีเหรอคะหนูหาไม่เจอสิบสี่มกราเหรอ อ่าเดี๋ยวหาให้เลยเนาะน่าจะยังอยู่นะยัง ช่องเรายังไม่ทันได้ลบออกเนาะ เราลืมดูว่าปอะไรเดี๋ยวก่อนนะปหก สิบสี่มกราโอเคไปเราไปดูเลยปหกไปที่ นี่ก็ได้อ่ะ นี่ปสี่ใช่ไหมปห้าปหกแล้วก็วันที่สิบสี่เนาะเนี่ยเราก็เลื่อนไปดูฟึบ อ๋อ สิบสี่ อันนี้มันจะเป็นสิบสามใช่ไหมสิบสามแล้วก็วึบมาสิบห้าอ๋อเดี๋ยวไปดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับ วัน อ่าปฏิทินของปหก แล้วก็เป็นวันที่ สิบ สิบสี่เนาะ วันพฤหัส วันพฤหัสของปหก อ๋อนี่ไงครับ วันพฤหัส ของปหกจะไม่มีวิชาคณิตเนาะเห็นไหมเนี่ยสิบสี่มกราเห็นไหมสิบสี่มกรา ภาษาไทยวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์สุขศึกษาอ่าสรุปแล้ว พฤหัสที่สิบสี่มกราไม่มีวิชาคณิตเนาะโอเคเนาะอันนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่ามันไม่มีวิชาคณิตในในวันพฤหัสทุกวันพฤหัสจะไม่มีคณิตของปหกอ่ะผ่านไปตัว ปึ๊บอ่าก็คือตอบให้ตรงนี้แล้วนะครับว่าไม่ไม่เจอแต่ว่า เพื่อความชัวร์ทีเดี๋ยว เผื่อเขาอาจจะได้ไม่ต้องรอบางทีเขาอาจจะไม่ได้มานั่งฟังคลิปนี้นะก็เดี๋ยวนะไม่ขอตอบตรงนี้เลยว่า วัน พฤหัสที่สิบสี่ มกราคม หกสี่ ไม่มี การสอนวิชาคณิตศาสตร์ ครับ อ่าโอเคน้าเม้งก็จะตอบว่าวันที่สิบสี่มกราคมหกสี่ไม่มีการสอนวิชาคณิตศาสตร์ครับมาไปเลยเนาะตอบให้เข้าไปก่อน ปึ้งอ่าตอบไปละอ่าต่อไปเลยเนาะ อ่าไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่มีตารางเรียน อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเรื่องตารางเรียนเนาะอ่ะชอบครูคนนี้จังสอนรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะครับก็ เราไม่รู้ว่าครูคนไหนเนาะก็ผ่านเลยผ่านเลย อ่ามีรูปมือกับรูปไหว้ขอบคุณครับ อันนี้ก็ สี่สิบสองจุดศูนย์แปด อันนี้ก็ ขอคณิตวันที่สิบสี่ หกสี่หน่อยได้ไหมคะอ้าวคำเดิมนะครับ ตอบไปให้เขาอีกทีนึงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ วันสิบสี่มกรา คนไหนละขอคณิตวันที่สิบสี่มกราคมหกสี่ไหนได้ไหมคะอ่ะฟึบอ่ะตอบกลับไปเขาอีกทีนึงครับวันที่สิบสี่มกราคมไม่มีการสอนวิชาคณิตศาสตร์ครับโอเคตอบไป นี่เขาถามมาเมื่อหนึ่งชั่วโมง ที่ผ่านมาเห็นไหมครั้งแรกนี่เขาถามมาตอน เขาถามมาตอนสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเห็นไหมครับ แล้วเขาก็มาถามอีกทีตอน หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแสดงว่าเขายังต้องการอยู่เนาะว่าเนี่ยเออมันไม่มีวิชาคณิตเลยทำไงที่ไหนได้มันก็มันไม่มีไม่มีสอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์อีกทีนึงเดี๋ยว เดี๋ยวน้าเม้งจะส่งตารางสอนไปให้เขาละกันเนาะ ของอันนี้ของป หก ใช่ไหมเราไปที่ตารางสอนป หก ตารางสอนป หก เข้าไป อ่าแล้วก็ อ่าเราจะ copy ลิงก์วิดีโอ copy นะครับ ไปให้เขา อ่าโอเคนะครับ เขาตอบกลับอีกรอบนึงว่า ตาราง สอนป หก อ่าแล้วก็เขียนด้วยดาบพิ อ่ะเจอแล้วเจอแล้วคาด อ่ะศูนย์ เชิญ ทางนี้ครับอ่าแล้วก็ฟึบ ส่งไปแกตารางสอนป หก ดาบพิฆาตอสูรเชิญทางนี้ครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายอันนี้นิดนึงเครื่องหมายชี้นะครับ copy ไป Ctrl C Ctrl V อ่าชี้ไปว่ามาทางนี้ให้เขาให้เขามา กดที่ตรงนี้เรามันจะเข้าไปที่ตารางสอนป หก เนาะจะได้เห็นว่าอ๋อวันพฤหัสมันไม่มีวิชาคณิตศาสตร์ตอบตอบกลับนะครับไป โอเคตอนนี้ คำถามคงใกล้จะหมดแล้วล่ะเพราะเพราะตอนนี้มันเริ่มมาที่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงละต่อไปหวัดดีมั้งเบลสวัสดีครับ ก็ดีนะแต่เรียนในห้องสมุดสนุกสนุกกว่านะครับ แสดงว่าชอบเรียนในห้องเนาะ สนุกดีแต่ในห้องสนุกกว่าเหมือนเดิมนะครับอ่าอันสุดท้ายละหมดละไม่มีละ รักอ่าขอบคุณมากนะครับอันนี้คืออันสุดท้ายเก้านาทีที่ผ่านมาเห็นไหม อ่าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบ อ่ะประชาสัมพันธ์ กี่โมงละ โอ้มันก็ สี่ทุ่มกว่าๆ เอ้ยสองทุ่มกว่าๆจะสามทุ่ม ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์ออกไปหน้าแรกหน่อยเร็วช่องของคุณ หน้าจอมันมืดไปไหมเนาะ ประชาสัมพันธ์นะครับก็คือช่องยำยำคลิปจะมีการสอนดนตรีเนี่ยอย่างเงี้ยสอนดนตรีเนี่ย รบกวนช่วยกันโหวตหน่อยนะครับช่วยกันโหวตนิดนึงอันนี้ น้าเม้งเองก็เขียนให้แล้วว่าเออ ขอหนึ่งร้อยคะแนนจะได้เริ่มทำนะครับ ถ้าหนึ่งไลค์จะได้หนึ่งคะแนนหนึ่งคอมเมนต์ได้หนึ่งคะแนนรวมกันแล้วถ้าได้ร้อยไลค์เมื่อไหร่น้าเม้งก็จะเริ่มลงมือทำเลยเนาะเนี่ย ว่าชอบกันไหมถ้าชอบมากดไลค์ในในในคลิปนี้ให้หน่อยคือคลิปตัว ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ช่องยำยำยำคลิปนะครับมาลองไปดูซิตอนนี้มีกี่คะแนนละนะครับ
ไปละ นอกจาก
หยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อน ตอนนี้มียี่สิบห้าไลค์เห็นไหมครับ ส่วนคอมเมนต์ก็ ประมาณ สิบกว่าคอมเมนต์นะครับยังรวมยังไม่ถึงร้อยยังไม่ถึงร้อยคะแนนเลยนะช่วยกันกดหน่อยนะ ถึงร้อยไลค์ร้อย รวมกันได้ร้อยคะแนนเมื่อไหร่ น้าเม้งจะได้ลุยทำเลยนะก็จะมีเพลง อ่าเพลงดาบพิฆาตอสูรละเพลง เพลงเล็กๆน้อยๆที่เล่นแบบง่ายๆเพลงยอดฮิตอะไรประมาณเนี้ย นะความคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วแต่ว่าการกระทำอยู่ที่ว่า เด็กจะชอบกันหรือเปล่าถ้าไม่ชอบน้าเม้งจะได้ไม่ทำนะลูกนะ เพราะว่าถ้าไม่ชอบก็เราก็จะไปทำเป็นคลิปวาดรูปแทนนะครับเดี๋ยว เพราะเนี่ยเคยทำคลิปวาดรูปมาแล้วเนี่ยก็ ก็ยังไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รับการตอบรับสักเท่าไหร่เนาะเนี่ยคลิปวาดรูปให้ดูนะเนี่ยคลิปวาดรูปเนี่ยน้าเม้งก็วาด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  ก็ใช้แท็บเล็ตตัวนี้แหละวาด เนี่ยนะครับก็ใช้แท็บเล็ตวาด เนี่ยก็ทำใส่การ์ตูนเข้าไป คนก็เข้ามาดูนิดๆหน่อยๆสองร้อยกว่า นิดๆหน่อยๆ อีกหน่อยก็คือน้องน้าเม้งก็จะเอาแท็บเล็ตตัวนี้สอนเล่นดนตรีนะครับ ช่วยกันโหวตกันมาหน่อยเนาะ ก็วันนี้ก็คง แค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปหาเพื่อนๆด้วยเนาะ สวัสดีครับ